วันนี้ วันนี้ผมจะพาไปดูหมู่บ้านผีสิง ผีมาแล้ว
อ้าวเสือร้องไงนะ อ้าว เวลาจะต้องปล่อยอีกช็อตแล้วโอเคโอ้ นี่คลิปอะไร อ้าวจะบอกอะไร จะบอกว่าขออีกบอก ไม่ออกเว้ยเอาไงจะพูดแล้วตะกี้
เอาเลยเอาเลย
พูด
อะไรบอกเลย
วันนี้เราจะมาทำสารคดีกัน เวลา
โอ้ย
ปวดท้องไหม
เอาอีกทีวะเอาไงดีเอาไงดี
ปวดลูก
เฮ้ยโรคนี้มันจะติดต่อแล้วบอก
เราจะมาทำ
เฮ้ยบอก หัวเราะเลยเนี่ย เฮ้ย ระวัง โรคนี้เป็นโรคใหม่โรคติดต่อ
อยากทำช็อตนี้เพื่อว่าช่องสามจะได้ดู
นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าเน็ตละ
เราจะมาทำสารคดีเรื่องไฮยีน่าเวลามันเจอเสือ ไฮยีน่าถ้ากลัวมากเวลาเสือร้องคำรามแบบนี้ครับ